สนับสนุนโดย ปุ๋ยยาร่า ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด
ทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะเขาก็ได้มีการส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนค่ะเน้นให้เกษตรกรนั้นได้ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง
ค่ะ อืมค่ะ
โดยการที่นะคะไม่ว่าจะเป็นหาวัตถุดิบใกล้ๆแล้วก็หาง่ายๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีตัวอย่างนะคะที่สถานีพัฒนาที่ดินภูเก็ตนะคะ เขาก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนำเอามูลช้างและมูลม้านะคะ
อืม
ซึ่งมีอยู่มากมายเลยในภูเก็ตเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะในช่วงนี้นะคะ รักดินกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
การทำเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงส่วนใหญ่ จะพบกับปัญหาดินตื้นและมีสภาพดินเป็นดินร่วนปนทราย ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ทางด้านกรมพัฒนาที่ดินจึงหาแนวทางในการปรับพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ และปลูกพืชได้อย่างยั่งยืน ที่ตำบลฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เป็นพื้นที่ที่สถานีพัฒนาที่ดินภูเก็ตได้เข้ามาส่งเสริมให้ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ โดยการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง
เดิมทีที่นี่เนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของ อ่าพื้นที่ของการเกษตรตามหลักเกษตรกรรมโซนนิ่งก็คือลักษณะโดยส่วนใหญ่เป็นลักษณะดินตื้นทีนี้ในพื้นที่ของการปลูกยางพาราจะจะไม่มีความเหมาะสม ทีนี้ โดยตัวเกษตรกรเองและโดยตัวของเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยจำเป็นต้องหาแนวทางที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยหันมามีรายได้ หรือ ลดต้นทุนทางการผลิตได้มากที่สุดเกษตรกรมีการยอมรับ เป็นอย่างสูงประกอบจากผลที่ออกมาเนี่ยผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ต้นทุนในการเรื่องของปุ๋ยเคมีเนี่ย จะน้อยลงหรือบางรายเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยส่วนใหญ่ก็จะหันมาใช้แต่ปุ๋ยหมักของกรมพัฒนาที่ดินเป็นหลักนอกจากว่าจะใช้ที่นี่เป็นฐานเรียนรู้แล้วในการผลิตปุ๋ยแล้วเนี่ยเกษตรกรบางรายยังสามารถนำความรู้ ไปใช้ผลิตในสวนของตัวเองได้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำ แล้วก็ปลูกผักเพราะที่นี่บริบทของภูเก็ตเนี่ย จะเน้นในเรื่องของผักปลอดสารพิษเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่จะหันมาปลูกผักปลอดสารพิษ เพราะว่าที่นี่ราคาของภูเก็ตเนี่ยจะค่อนข้างสูงเป็นโอกาสดีที่เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ
เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีธุรกิจท่องเที่ยว อาทิ ปางช้างและฟาร์มม้า จึงทำให้เกิดปัญหาในด้านสิ่งแวดล้อม เกษตรกรจึงนำมูลช้างและม้ามาผลิตเป็นปุ๋ยหมักร่วมกับก้อนเชื้อเห็ดของเกษตรกรที่เหลือทิ้ง ซึ่งจะเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกมาก ปุ๋ยที่เกษตรกรร่วมมือกันทำ สามารถนำไปใช้ในแปลงเพื่อบำรุงดิน และช่วยเพิ่มผลผลิตได้อีกทางหนึ่งจากการรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมักของเกษตรกร จึงได้จัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ และยังเป็นธนาคารปุ๋ยต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆ ได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง หากทำปุ๋ยจำนวนมากแล้วเหลือจากการใช้ ก็จะนำไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ ได้เงินเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในกลุ่มได้อีกด้วย
ตอนแรกๆเราเริ่มทำปุ๋ยหมักเนี่ยครับเราทำกันเองก่อนนะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ ก็ได้รับความสนับสนุนและก็ความร่วมมือจากพัฒนาที่ดินนะครับ เข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับ เริ่มต้นที่การอบรมให้ความรู้นะครับ ซึ่งการรับความรู้ตรงนี้ครับมันเป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์สำหรับพวกเรามากนะครับ รวมทั้ง คนในหมู่บ้านและก็ชุมชนนะครับ เราได้เริ่มมองเห็นความสำคัญของการ พัฒนาในเรื่องของดินนะครับ การทำดินให้อุดมสมบูรณ์ด้วยการทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะครับ จากการทำมานะครับอย่างต่อเนื่องและก็การให้